สวัสดีครับผม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บทความพิเศษ เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่จำเป็นในการจัดตู้ปลาทะเล วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเบื้องต้นว่า การจัดตู้ปลาทะเลที่ดีแบบนั้น ต้องประกอบไปด้วยอุปกรณ์อะไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ การจัดตู้ปลาทะเลนั้นมีความซับซ้อนมากกว่าตู้ปลาน้ำจืดทั่วไป เนื่องจากต้องควบคุมสภาพแวดล้อมให้ใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุด อุปกรณ์แต่ละชิ้นจึงมีความสำคัญและทำหน้าที่เฉพาะตัว การตั้งตู้ปลาทะเลต้องมีองค์ประกอบหลายๆอย่าง ทั้งตู้ปลา ระบบกรอง หิน ทราย อุปกรณ์สร้างกระแสน้ำ ระบบไฟ และมีอีกมากมาย เรามาดูกันเป็นข้อๆกันเลยครับ อันดับแรกเลยเรามาเริ่มต้นที่การเลือกตู้ปลาครับ การเลือกตู้ปลาเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ ควรพิจารณาดังต่อไปนี้ หนึ่ง คือขนาดของตู้ต้องเหมาะสมกับพื้นที่และงบประมาณ ความหนาของกระจกต้องรับน้ำหนักได้ และรอยต่อต้องแข็งแรง ซิลิโคนคุณภาพดี ต่อไปจะเป็นการเลือกปั๊มน้ำ ท่อน้ำ และระบบโอเวอร์โฟลว์ ปั๊มน้ำช่วยสร้างการไหลเวียนของน้ำ ทำให้ของเสียไม่ตกค้างที่ก้นตู้ และช่วยให้ออกซิเจนกระจายทั่วตู้ปลา ปั๊มน้ำทำหน้าที่สำคัญหลายประการครับ หนึ่ง สร้างการไหลเวียนของน้ำ สอง ช่วยละลายออกซิเจน สาม กระจายสารอาหาร สี่ ป้องกันน้ำนิ่ง และท่อน้ำ ทำหน้าที่หลักในการเชื่อมต่อเข้ากับปั๊ม นำน้ำไปยังที่ที่ต้องการ ต่อไปจะเป็นระบบหมุนเวียนน้ำในตู้ปลา การไหลของน้ำในทะเลไม่ได้หยุดนิ่ง ดังนั้นการมี wave maker จะช่วยให้ตู้ปลามีสภาพแวดล้อมใกล้เคียงกับธรรมชาติมากขึ้น อุปกรณ์ทำคลื่นจะช่วยจำลองสภาพธรรมชาติ หนึ่ง Wave Maker หรือ Flow Pump สอง ควบคุมทิศทางการไหล สาม ปรับความแรงได้ สี่ ติดตั้งหลายจุดตามความเหมาะสม ต่อไปจะเป็นระบบไฟส่องสว่าง แสงสว่างมีความสำคัญต่อระบบนิเวศในเรื่องการให้สาหร่ายในปะการังสังเคราะห์แสง และเป็นอาหารสำหรับปะการังต่อไป สิ่งที่ควรเลือกคือ หนึ่ง ใช้ไฟ แอล อี ดี คุณภาพสูงที่สามารถใช้งานได้จริงๆ สอง ควบคุมช่วงเวลาเปิดปิด ถ้ามีเราจะสะดวกมากๆ สาม มีสเปกตรัมเหมาะสมสำคัญที่สุด สี่ ประหยัดพลังงาน ในปัจจุบันมี แอล อี ดี เข้ามาแล้ว ประหยัดพลังงานมากขึ้นอย่างมากครับ ในส่วนต่อไปจะเป็นอุปกรณ์ควบคุมคุณภาพน้ำครับ น้ำจืดที่เราใช้ในการผสมเกลือนั้นคือน้ำ อาร์ โอ น้ำ Reverse Osmosis มีความสำคัญคือ หนึ่ง ปราศจากการปนเปื้อน สอง เหมาะสำหรับผสมน้ำเค็ม สาม ใช้เติมทดแทนการระเหยเมื่อน้ำในตู้ของเราลดลง สี่ คุณภาพสูงกว่าน้ำประปาที่เราใช้กันอยู่ ต่อไปจะเป็นระบบโปรตีน skimmer ซึ่งโปรตีน skimmer มีหน้าที่แยกของเสียออกจากน้ำ โดยการสร้างฟองอากาศ ช่วยลดปริมาณของเสียอินทรีย์ที่ทำให้ตู้สกปรก และยังช่วยกำจัดโปรตีนและสารอินทรีย์ ลดไนเตรตในน้ำ ช่วยให้น้ำใส ลดภาระระบบกรอง และที่ขาดไม่ได้เลยคือเกลือทะเลครับ น้ำทะเลต้องใช้เกลือสังเคราะห์ที่เหมาะสมกับตู้ปลา การเตรียมน้ำเค็มที่เหมาะสมมีดังนี้ หนึ่ง ใช้เกลือทะเลคุณภาพดี สอง ผสมตามอัตราส่วนที่กำหนด สาม ละลายให้สมบูรณ์ สี่ ตรวจวัดค่าความเค็ม ซึ่งปลาทะเลต้องอยู่ในน้ำที่มีความเค็มคงที่ ควรมีเครื่องวัดค่าความเค็มเพื่อให้แน่ใจว่าน้ำมีค่าที่เหมาะสมอยู่เสมอ อุปกรณ์วัดค่าที่จำเป็น Refractometer กล้องส่องความเค็ม ซึ่งเราต้อง calibration อยู่สม่ำเสมอ อุปกรณ์ใช้งานง่าย แม่นยำ และทนทาน ต่อไปจะเป็นแบคทีเรีย ซึ่งแบคทีเรียจะช่วยย่อยสลายของเสีย และรักษาคุณภาพน้ำในตู้ให้เหมาะกับการเลี้ยงปลา การเตรียมระบบชีวภาพ หนึ่ง แบคทีเรียมีประโยชน์ในตู้ปลา สอง ช่วยย่อยสลายของเสีย สาม เริ่มระบบใหม่ สี่ รักษาสมดุลของแบคทีเรียและของเสียในตู้ปลา ต่อไปจะเป็นวัสดุตกแต่งตู้ปลา ซึ่งการจัดวางหินมีความสำคัญทั้งด้านความสวยงามและระบบนิเวศ เราควรเลือกหินที่ปลอดภัยไม่ปนเปื้อนสารเคมี จัดวางให้มั่นคง ไม่ล้ม และสร้างซอกหลืบให้ปลาได้หลบซ่อน ควรคำนึงถึงการไหลเวียนของน้ำด้วยนะครับทรายทะเลช่วยให้ระบบนิเวศในตู้สมดุล และเป็นแหล่งอาศัยของแบคทีเรียที่ช่วยย่อยของเสีย ส่วนเศษปะการังจะช่วยเพิ่มแคลเซียมในน้ำให้เหมาะกับสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังในตู้ปลา ซึ่งการเลือกวัสดุรองพื้นมีความสำคัญต่อระบบนิเวศในตู้ปลาครับ หนึ่ง ควรเลือกทรายทะเลหรือเศษปะการังบดที่มีความสะอาดและใช้งานได้จริง สอง ควรมีความหนาประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วสำหรับท่านที่ต้องการ สาม ต้องล้างให้สะอาดก่อนใช้ และหมั่นทำความสะอาด ทางเราจะทำคลิปให้อีกในโอกาสหน้านะครับอุปกรณ์ทั้งหมดที่กล่าวมาล้วนมีความสำคัญต่อระบบนิเวศในตู้ปลาทะเล การเลือกใช้อุปกรณ์ที่มีคุณภาพและการดูแลรักษาอย่างถูกต้องจะช่วยให้ตู้ปลาทะเลของท่านสวยงามและยั่งยืนครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับอุปกรณ์ชิ้นใด สามารถสอบถามในคอมเมนต์ด้านล่างได้ครับ และถ้าสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอดใต้คลิปเลยนะครับ และถ้าหากชื่นชอบเนื้อหาในวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงปลาทะเลนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ